สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งานปั๊มลม สิบสอง โวลต์นะครับ เนื่องจากว่ามีหลายท่านเลยนะครับ ที่สงสัยและ สอบถามเข้ามานะครับว่า มีวิธีการต่อแบบไหนนะครับ ในการ ควบคุมการทำงานของตัวปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีฟิวส์นะครับ ต้องมีฟิวส์อย่างน้อย สี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ มีสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กธรรมดานะ ไม่ต้องตัวใหญ่ ไม่ต้องทนกระแสสูงก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต่อผ่านรีเลย์ อ่า แล้วก็จะมีรีเลย์นะครับ รีเลย์นี้ผมแนะนำให้ใช้รีเลย์ รีเลย์ที่มี การทนกระแสที่สูงนะครับ ไอตัวเล็กๆนี้เขาก็จะทนได้ ประมาณ สี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่า ตรงขาเขานะครับ มันจะเป็นซ็อกเก็ตนะครับ เนี่ยขาจะเป็นซ็อกเก็ตมันก็จะทำให้เกิดการหลวมได้นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับปั๊มเบนซ์นะครับ ไม่แนะนำปั๊มเบนซ์ แล้วก็จะมีรีเลย์สตาร์ทนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์สตาร์ท แนะนำก็จะเป็นรีเลย์สตาร์ทแล้วก็รีเลย์ที่มี ความทนกระแสที่สูงนะครับ ตัวนี้วันนี้ผมก็จะเลือกมาใช้ก็คือตัว รีเลย์ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pressure switch นะครับ pressure switch นี้ผมก็จะใช้เป็น pressure switch ของปั๊มลมบ้านนะครับ ก็ หาซื้อได้ง่ายนะครับ จะเป็นปั๊มลมบ้าน มันข้อดีก็คือว่ามันสามารถปรับแรงดันได้นะครับ มันสามารถปรับแรงดันได้ ตัวนี้ก็จะเป็น pressure switch อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นค่าคงที่นะครับ ไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าคงที่ มาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่วันนี้ผมก็จะต่อเป็น pressure switch หรือตัวตัด แบบ แบบปั๊มลมบ้านนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีหางปลาด้วยนะ ในการเข้าสายนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ตัวนี้ผมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะต่อไฟออกจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ตัวหลักนะครับ ฟิวส์ main สายเส้นนี้ก็จะจะต้องเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ไว้นะครับ ก็จะมาเข้าขา สามสิบ ของรีเลย์นะครับ ผมใช้รีเลย์ตัวนี้นะในการต่อให้ดู เนี่ยเข้าขา สามสิบ ของรีเลย์นะครับ เหมือนกันนะครับรีเลย์สตาร์ทก็ต่อเข้า ขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับขั้วใหญ่ๆนี้นะครับ ที่ที่มีน็อตเป็นเกลียว สังเกตได้ว่าผมจะต่ออีกเส้นหนึ่งออกมานะครับ ผ่านฟิวส์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น สายเส้น control นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ เนี่ยผ่านสวิตช์ป๊อกแป๊กธรรมดานะครับ สังเกตที่สายนะครับผมทำต่างสีไว้นะครับเพื่อให้เข้าใจนะครับ สายสีแดงที่ต่อออกมาจากขาสามสิบออกมาเข้า สวิตช์ออกจากสวิตช์มา ก็มาเข้าตัว pressure switch หรือที่เราเรียกกันว่าตัวตัดนะครับ ก็จะเข้าขั้วข้างล่างนะเป็นเอาไฟมาจ่อไว้ ขั้วข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับสองข้างเนี้ยใช้ contact ไหนก็ได้ แต่ผมใช้ contact ข้างขวานะ ก็ออกจาก contact ของ pressure switch เป็นสายสีเหลืองๆนี่ครับก็มาเข้านี่ครับ ขาแปดสิบห้าของรีเลย์นะครับ เนี่ยออกจาก pressure switch เข้าขาแปดสิบห้า โอเคเรามาดูฝั่งไฟลบนะครับไฟลบไปเข้าไหนบ้างนะครับ เนี่ยเส้นลบ เส้นลบก็จะมาแยกกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งก็จะต่อเข้าตัวปั๊มลมนะครับ เส้นหนึ่งก็ต่อเข้าขั้วปั๊มลมของ เป็นเป็นสายลบนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งผมก็แยกไปให้ ตัว รีเลย์นะครับ เส้นหนึ่งก็มาเข้าขาแปดสิบหกนะครับเป็นไฟลบให้รีเลย์ นี่ ขาแปดสิบหกนะ เข้ารีเลย์ ถ้าเราเดินกับรถนะครับไอสายเส้นพวกนี้เส้นลบนะครับเราก็ต่อลงโครงรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็มาต่อแบบลอยๆให้ดูนะครับ ส่วนขั้วนี้นะครับขาแปดสิบเจ็ดนะครับก็เข้า สายไฟบวกของตัวปั๊มลมนะครับ แค่นี้นะครับ เรามาเทสกันครับ เนี่ยผมก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับควบคุมการทำงานของตัวปั๊มลม ส่วนส่วน pressure switch ตัวนี้นะครับถ้าเราจะใช้นะครับก็เพียงแค่ย้ายสายตรงนี้นะครับมาเข้าขั้วข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับไม่ไม่ ไม่กำหนดว่าเป็นขั้วไหนนะครับเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเอาไป control ตัวปั๊มลมของเราได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับกับ แนวทางในการต่อใช้งานนะครับกับปั๊มลมสิบสองโวลต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจติดตามนะครับ พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมก็จะ เอาตัวนี้ครับตัว รีเลย์สตาร์ทนะครับ มาต่อให้ชมกันนะครับ ว่ามันต่ออย่างไรนะครับ เพราะว่าก็มีคนสอบถามเข้ามาหลายคนนะครับ ที่อยากรู้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ